สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่น่าสนใจกันนะครับ มีคู่ไหนบ้างที่มีผลสกอร์ที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ สำหรับคู่แรกนะครับที่มีการลงเตะกันไปก็คือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีนะฮะถือว่าเป็นเกมที่สนุก ตื่นเต้นแล้วก็มันมากๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ 3 แต้มเต็มได้นะจากการทำประตูของเควินเดอบรอยน์นะครับในนาทีที่ 70 นะครับจบเกมซิตี้เอาชนะเชลซี 1-0 ไปนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับก็คือวูฟแฮมตันรับการมาเยือนเซาท์แฮมตันนะครับจบกันไปด้วยผลสกอร์ 3-1 นะครับ วูฟได้ประตูจากราอูล คิเมเนสนะครับที่เป็นลูกจุดโทษแล้วก็มีโคอาดี้นะครับนาทีที่ 59 อาดามาอาตาเร่นะครับนาทีที่ 90+1 นะครับส่วนเซาท์แฮมตันได้ประตูจากเจมส์บอร์ดพาวนาทีที่ 84 นะครับจบเกมวูฟแฮมตันเอาชนะ เซาท์แฮมตันไปได้ 3-1 นะครับ แล้วก็ คู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้จบกันไปด้วยผลสกอร์1-1นะครับเป็นผลเสมอนะครับแบ่งกันไปคนละ1แต้ม นิวคาสเซิลเจ้าบ้านได้ประตูจากแม็กซิแมงนะครับนาทีที่ 49 นะครับส่วนทางวัตฟอร์ดเนี่ยได้จากเชซุสนะฮะนาทีที่ 88 นะครับ แล้วก็คู่ระหว่างนอริชซิตี้พบกับเอเวอร์ตันครับจบกันไปเนี่ยนะฮะ ซึ่งทำให้ราฟาเบเนเตสเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเลยนะครับจบกันไปนอริชซิตี้เจ้าบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันทีมเยือนได้ 2-1 นะครับ นอริชเนี่ยได้ประตูจาก ไมเคิลคีนที่ทำเข้าประตูตัวเองนะครับแล้วก็ ทางนอริชได้ประตูอีกประตูหนึ่งจากไอด้านะครับ ในนาทีที่ 18 นะครับนะส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยได้ประตู ตีไข่แตก 2-1 เนี่ยนะครับมาจากริชาร์ลิซอนนะครับนาทีที่ 60 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จบกันไปด้วยผลสกอร์2-2 นะครับ ทางแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูจากจาคอบแรมซี่นาทีที่ 77 นะครับแล้วก็คูตินโญ่นาทีที่ 81 ส่วนแมนยูเนี่ยนะครับได้ประตูจากบรูโน่เฟอร์นันเดสทั้ง2ประตูนาทีที่ 6 แล้วก็ นาทีที่ 67 ด้วยกันนะครับ ส่วน ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะครับที่มีการอัปเดตผ่านเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 1 นะครับ เชลซีอันดับ 2 ลิเวอร์พูลอันดับ 3 นะครับเวสต์แฮมอันดับ 4 อาร์เซนอลอันดับ 5 นะครับแล้วก็สเปอร์อันดับ 6 แมนยูอันดับ 7 วูฟอันดับ 8 ไบรตันอันดับ 9 นะครับเลสเตอร์อันดับ 10 พาเลซอันดับที่ 11 นะครับเซาท์แฮมป์ตันอันดับที่ 12 แอสตันวิลล่าอันดับที่ 13 นะครับ เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 14 เอเวอร์ตันอันดับที่ 15 ลีดอันดับที่ 16 นะครับ วัตฟอร์ดอันดับที่ 17 นะครับ อันดับที่ 18 เนี่ยเป็นนอริชซิตี้ อันดับที่ 19 เนี่ยเป็นนิวคาสเซิล แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยเป็นเบิร์นลีย์ นะก็นี่คือการสรุปผลการแข่งขันของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ตารางคะแนนของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ